คืออันนี้จะไม่อยากทำ YouTube เลยเหรอ
ก็ ใช่ค่ะเกียวไม่อยากทำคลิปแล้วค่ะ Smile Today.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะผมได้มาเปิดคลิปอะไรนะครับผมในช่อง Smile Today หรือช่องน้องสาวผมน้องเกลนะครับผมที่แบบทำคลิปทำ YouTube อยู่แบบณตอนนี้ที่แบบทุกคนแบบอาจจะแบบยังเห็นคลิปบ้างยังเจอคลิปของน้องสาวผมที่ถ่ายบ้างนะแต่แบบอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากมายเหมือนแบบตอนที่แบบเขามีเพื่อนมาช่วยถ่ายมาช่วยตัดคลิปอะไรนี่นู่นนั่นนะทุกคนก็โอเคคือแบบคือผมเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนคือน้องสาวผมก็แบบไม่รู้ครับผมคือแบบเหมือนแบบเขาจะแบบไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำคลิปทำ YouTube อะไรเท่าไหร่แล้วนะคือแบบพอแบบเพื่อนเขาออกใช่ไหมทุกคนคือน้องสาวผมก็แบบต้องแบบทำ YouTube คนเดียวตัดคนเดียวคิดว่าจะถ่ายคลิปอะไรนี่นู่นนั่นคนเดียวอะไรต่างๆนะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมแบบอยากจะแบบพาเพื่อนๆที่แบบติดตามน้องเกลแล้วก็แบบให้กำลังใจน้องเกลนะซึ่งคือเขาบ่นแบบบอกว่าพี่ไม่อยากทำ YouTube แล้วนะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะผมคือสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะผมคืออยากให้กดไลค์ให้กำลังใจน้องเกลนะผมโอเคเดี๋ยวแบบผมจะไปเรียกน้องเกลแล้วก็มานั่งคุยว่าแบบทำไมมันจะเลิกทำเลยเหรออะไรอย่างงี้นี่นู่นนั่นนะซึ่งแบบคือทุกคนคือผมก็เป็นคนที่แบบชวนน้องสาวให้แบบทำ YouTube ทำคลิปนี่แหละนะผมก็อยากแบบอยากให้น้องสาวผมแบบได้มีเงินมีรายได้แบบไม่ต้องแบบไปอยู่ในเมืองไกลแบบอยู่แถวบ้านอยู่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะผมนะแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราแบบไปนั่งคุยไปถามน้องสาวผมดูนะว่าแบบเขาจะเลิกทำแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่าช่วงนี้คือแบบแทบจะเห็นคลิปแบบน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมนะทุกคนก็เดี๋ยวผมขอไปเรียกน้องสาวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอแบบเอาน้องสาวแบบมานั่งคุยนั่งแบบให้เคลียร์ให้แบบนะว่าแบบอะไรยังไงทำไมนะ มาโอเคนะครับทุกคนก็นี่แหละโอเคคือผมก็ได้ไปเรียกน้องสาวผมมานะก็อย่างที่แบบผมแบบบอกทุกคนมาต้นคลิปมานี่นู่นนั่นอะไร นั่นนะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่แบบจะถามน้องสาวผมอะไรต่างๆว่าทำไมนี่นู่นนั่นนะคือแบบ ผมอยากให้ทุกคนแบบกดไลค์ให้กำลังใจสักคนละ1ไลค์ครับผมคือคลิปนี้ ถ้าแบบสัก 1,000 ไลค์ น้องสาวก็น่าจะแบบมีกำลังใจ นะหรือว่าแบบ อาจจะทำต่อหรือไม่ทำต่อก็เดี๋ยวเราก็ จะดูนะเพราะว่าเหตุผลอะไรต่างๆนะครับผม มา โอเคก็อย่างที่แบบนั่นแหละเห็นช่วงนี้คือแบบบอกไม่อยากทำคลิปแล้วนี่นู่นนั่นทำไมบอกคุณดูสิ
คือว่าทุกคนแบบเกลบางวันก็เกลก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปหรือว่าลงคลิปอะไรนะคะนานๆทีทุกคนจะเห็นว่าเกลแบบลงคลิปแบบ อาทิตย์ละ1คลิปอาทิตย์ละ2คลิปอะไรแบบนี้นะคะก็แบบเกลเรียนด้วยนะคะแล้วก็ต้องเขียนงานต้องทำโครงงานอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็กว่าแบบเกลจะได้ไปถ่ายคลิปกว่าเกลจะตัดคลิปเสร็จก็มันก็เยอะแยะเลยนะคะ
อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่แบบน้องเกลบอกนะคือตอนนี้คือแบบน้องเกลเขายังเรียนแค่เรียนกศนนะครับผมอาจจะเรียนแค่กศนเพื่อนๆอาจจะดูว่าแบบเหมือนแบบมันอาจจะไม่ได้เรียนหนักอะไรนี่นู่นนั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้เรียนแล้วก็ได้แบบ
อืม
ทำ YouTube ด้วยอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละนะทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับผมคืออย่างที่น้องเขาบอกเขาก็แบบเหตุผลหนึ่งที่แบบลงคลิปน้อยด้วยแล้วก็ทำคลิปเองทั้งหมดด้วยอะไรอย่างงี้คือผมเข้าใจแหละคือแบบน้องเขาแบบใหม่ด้วยแหละนะซึ่งมันเหนื่อยปกติแล้วครับผมแล้วก็อาจจะมีท้อบ้างไม่มีกำลังใจบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมคืออันนี้คือแบบคืออันนี้จะไม่อยากทำ YouTube เลยเหรอ หรือว่าเราดูคนดู ว่าแบบเขายังรอติดตามรอชมเราเยอะมากน้อยแค่ไหนแบบเป็นกำลังใจให้เราไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ คิดว่าน่าจะไม่ทำแต่ถ้าแบบว่า คนดูยังแบบอยากดูแบบนี้อยู่นะคะ ก็มาบอกเกลนะคะเดี๋ยวแบบเกลจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้น ถ้าเกลแบบมีกำลังใจเยอะขึ้นนะคะเกลก็ จะทำคลิปให้เยอะขึ้นค่ะแล้วก็จะ ทำเยอะๆเลยค่ะทุกคน
อืม อย่างอันนี้คืออาทิตย์ละคลิปสองคลิปแล้วก็ต้องทำอะไรอย่างอื่นอีก
ใช่
เขียนหนังสืออีกอะไร
ใช่
แต่แบบก็นั่นแหละครับก็เข้าใจเพราะว่าน้องเกียวก็เพิ่งอายุ17-18นะทุกคน นี่แหละคือเข้าใจแล้วบางทีแบบเด็กแบบอายุแค่ประมาณนี้คือแบบบางทีแบบหลายๆคนอาจจะคิดว่าจะรีบแบบคิดเรื่องแบบหาเงินหารายได้อะไรทำไมนี่นู่นนั่นนะครับผมหลายๆคนอาจจะคิดแบบนั้นนะผมคิดว่าไม่ใช่หลายๆคนบางคนเฉยๆนะผมคือแบบน้องยังเด็กยัง อะไร YouTube จะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำอะไรอย่างงี้นี่นู่นนั่น คือ YouTube นี่ชอบไหม
ชอบชอบชอบมาก
อืม
ชอบมาก
แล้วคือแบบที่แบบเห็นบ่นๆว่าแบบไม่อยากทำแล้วนี่นู่นนั่น
ก็แบบว่าแบบ มันต้องทำอะไรคนเดียวแบบไปถ่ายคลิปแต่ละทีบางครั้งก็แบบชวนใครไปไม่ได้นะคะก็ต้องออกไปถ่ายคลิปคนเดียวถือกล้องคนเดียวทำอะไรก็คนเดียวนะคะทุกคนมันก็แบบบางครั้งก็แบบมีท้อบ้างนะคะ ก็
อืม
ใช่เวลาตัดคลิปก็บางไม่ใช่บางทีสิก็ตัดคลิปคนเดียวนะคะก็
นั่นแหละทุกคนคือแบบ อย่างคลิปคือน้องสาวเขาก็ตัดเองทั้งหมดเลยนะครับผมคือ น้องสาวผมอีกคนหรือว่าน้องเดียครับผมเขาก็มีงานของเขาอีกอันหนึ่งครับผมซึ่งเขาอาจจะแบบไม่ได้มีเวลามาช่วยน้องเกียวถ่ายอะไรเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะครับผมคือแบบ มาก็พอจะเข้าใจได้ว่าแบบอาจจะมีท้อบ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้นะครับทุกคนคือถ้าอันนี้ถ้าแบบคนดูแบบยังรอดูยังชอบคลิปเราชอบที่แบบบ้าๆบอๆอะไรอย่างงี้คือแบบ เราก็ยังจะทำคลิปให้คนดูไหมหรือว่าเหนื่อยแล้วอยากพักแล้วไม่อยากทำแล้ว
ถ้าแบบมีคนชอบเยอะ ถ้าแบบเกียวทำให้แบบทุกคนยิ้มได้นะคะ เกียวก็แบบเกียวก็จะกลับไปคิดทบทวนอีกทีนะคะ ว่าจะทำคลิปต่อหรือว่าไม่ทำต่อดี ถ้าแบบกำลังใจเกียวดีนะคะ เกียวก็อาจจะทำต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็แบบเกียวแบบจะถ่ายคลิปให้แบบมีหลากหลายรูปแบบจะทำคลิปจะถ่ายคลิปลงคลิปเยอะขึ้นนะคะ แบบเกียวจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นเยอะเยอะแบบให้ทุกคนแบบดูทุกวันเลยนะคะ
โอเคทุกคนคือแบบสำหรับแบบคนที่ทำ YouTube นะผมคือถ้าเกิดแบบใจเรามันไม่ชอบหรือว่ามันไม่ใช่คือแบบ มันทำมันก็ไม่มีความสุขแต่แบบ หนึ่งอย่างที่แบบได้เลยก็คือกำลังใจจากคนดูจากผู้ชมนะครับผมนี่แหละทุกคนคือแบบอะไรที่แบบพอจะแบบแนะนำน้องได้อะไรได้ผมก็จะแนะนำให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจน้องเกียวด้วยนะผมก็กดไลค์เป็นกำลังใจกับน้องเกียวด้วยนะทุกคนนะก็เดี๋ยวน้องเกียวก็น่าจะยังทำคลิปต่อแต่แบบจะพยายามเยอะขึ้นไหม
ใช่จะแบบพยายามให้เยอะขึ้นกว่านี้นะคะ เกียวรู้สึกว่าทุกวันนี้นี่แบบเกียว ถ่ายคลิปทำคลิปน้อยลงมากจากที่แบบเมื่อก่อนที่มีเพื่อนนะคะ เกียวก็แบบจะลงคลิปแบบ วันเว้นวันวันเว้นวันนะคะ แล้วก็แบบช่วงหลังๆที่แบบเกียวเริ่มแบบทำคนเดียวถ่ายคนเดียวมันก็แบบน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เกียวก็แบบอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจเกียวหน่อยนะคะ ก็เกียวขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ตั้งแต่แบบคนที่ติดตามเกียวมาตั้งแต่ ตอนแบบยังไม่มีใครรู้จักเกียวนะคะ ก็จนมาถึงตอนนี้ เกียวก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเกียวมาตลอดนะคะ
โอเคทุกคนก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะคือผมแบบอยากจะแบบมาบอกมาให้กำลังใจคนดูด้วยนะผมที่แบบท้อนะครับผมอะไรนี่นู่นนะผมก็อยากจะบอกน้องสาวว่าแบบ คือ สำหรับใครที่ยังท้อหรือว่าอะไรนะคือสำหรับผมผมจะคิดอยู่เสมอว่าแบบมันยังมีคนที่แบบลำบากกว่าเราหรือว่าแบบ คนที่แบบบางทีคนที่แบบเขาอาจจะพิการนะครับผมคือบางทีเขาแบบมีกำลังใจที่แบบสู้หรือว่า ฮึกเหิมกว่าเรานะครับผมซึ่ง เราแบบ อาจจะแบบ ประมาณอย่างนี้คือเราอาจจะแบบไม่มีกำลังใจอะไรนี่นู่นนั่นคือแบบอยากจะให้แบบคิดถึงคนที่แบบเขายังลำบากกว่าเรามันยังมีเยอะนะก็นั่นแหละสำหรับใครที่แบบมีโอกาสหรือว่าอยากทำ YouTube หรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะผมคือแบบสู้ๆครับผมกำลังใจให้ตัวเองก่อนแล้วก็คนอื่นเขาก็จะให้กำลังใจเราเพิ่มขึ้นเอง ถ้าเกิดแบบมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างเราก็ต้องแบบสู้ผ่านมันต่อไป นั่นแหละโอเคผมก็อยากจะมาแบบเคลียร์ว่าแบบไม่จะไม่ทำ YouTube แล้วจริงๆแล้วอะไรนี่นู่นจะไม่ทำแล้ว เห็นแบบบ่นมานานแล้วก็ได้ยินเหตุผลฟังอะไรนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามให้กำลังใจน้องเกลด้วยนะครับ นั่นแหละงั้นก็คงมีแค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ไป
ไปแล้วค่ะคลิปนี้